ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ MG นะครับในงาน Motor Show นะครับทาง MG ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับได้มีการเปิดตัวรถใหม่ แล้วก็นำในเรื่องของยนตกรรมใหม่ๆ มาจัดแสดงในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวไปต้องเรียกได้ว่าเป็นสปอร์ตสมรรถนะสูงอย่าง เอ็ม จี โฟร์ Electric XPower ครับ ตัวนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นสีเขียวพิเศษเลยนะครับ ซึ่งมีเฉพาะในรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่นะครับ ก็คือขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ แล้วก็ให้สมรรถนะสูงถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็เด่นในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็การกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการตกแต่งรอบคันที่บ่งบอกว่าเป็นรถสมรรถนะสูง ไฟฟ้าสมรรถนะสูง โดยที่จะมีอย่างคาลิเปอร์เบรกสีส้มนะครับล้อก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมในขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็โทนสีจะเน้นในเรื่องของความสวยงามที่บ่งบอกว่าเป็น X-Power นั่นเองครับ นอกเหนือจากรุ่นนี้ก็ยังมี เอ็ม จี โฟร์ Electric ซึ่งถือว่ามีการเปิดตัวรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามีทั้งรุ่น Standard Range แล้วก็รุ่นที่เป็น Long Range นะครับ ก็คือจะอยู่ข้างๆผมพร้อมกับสีใหม่ด้วยนะ เป็นสีส้มตัวนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะมีในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากสนใจมาลองขับรถไฟฟ้าแบบ เอ็ม จี โฟร์ ในตระกูลนี้นะครับ นอกเหนือจากรุ่นนี้นะครับ ก็ยังมีสปอร์ตโรสเตอร์อย่าง MG Cyberster นะครับ ตัวนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นสปอร์ตที่ถือได้ว่าเป็นเปิดประทุนนะครับ แล้วก็เปิดราคาแล้วนะครับ ราคาไม่ถึงสองล้านห้านะครับ ราคาค่อนข้างเร้าใจไม่น้อยเลยสำหรับสปอร์ต MG Cyberster รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าสร้างกระแสไม่น้อยสำหรับรถที่เรียกได้ว่าเป็นสปอร์ตระดับใกล้เคียงกับซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวครับ นอกเหนือไปจากนี้ก็ยังมีในตัวที่ถือว่ารุ่นที่เปิดให้จองก่อนก็คือ MG Maxus เซเว่น นะครับ ตัวนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่เน้นในเรื่องของการรองรับผู้โดยสารขนาดย่อมลงมาได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวในขนาดที่รองรับผู้โดยสาร เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็เปิดให้รับจองก่อนนะครับ โดยที่ว่าถ้าใครสนใจจองเนี่ยจองเพียงแค่ หนึ่ง หมื่น บาทเท่านั้นก็สามารถรับสิทธิ์ในเรื่องของการจองเป็นส่วนลดได้ถึง สองหมื่น บาทเมื่อตอนเปิดตัวรถพร้อมเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่านำมาโชว์ให้ใครที่สนใจมาชมกันก่อนได้เลยครับสำหรับรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง MG Maxus เซเว่น นะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่มีการปรับ Minor Change แบบใหม่ใน MG ประเทศไทยคือตัว MG ไฟว์ Pro นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับสีใหม่นะครับแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีขนาดห้องโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มแล้วก็เป็นรถที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมีการปรับโฉมใหม่แล้วก็เพิ่มโปรโมชั่นที่ทำให้มาเป็นลูกค้าของ MG ได้อย่างง่ายมากขึ้นเลยทีเดียวพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยภายในงาน MG นะครับที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับโดยที่เปิดแล้วนะครับวันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ก็เรียนเชิญทุกๆท่านมาที่บูธของ MG ได้ครับที่เมืองทองธานีครับ